ครับทิ้งท้ายไว้เล็กน้อยนะครับกับสำนวนภาษาอังกฤษที่เขาบอกว่า To handle yourself use your head นะฮะ To handle other use your heart ฟังดูไม่รู้เรื่องผมจะแปลให้ฟังนะครับ
ไม่ใช่ use your hand
ไม่ใช่ฮะ To handle yourself use your head ไม่ your hand นะฮะก็หมายถึงว่าจงใช้สมองของคุณนะฮะดูแลตัวเอง แต่ต้องใช้หัวใจของคุณดูแลผู้อื่นนะฮะอันนี้เป็นสำนวนฝรั่งเขาว่าไว้
คือดำเนินชีวิตอย่างมีสติในขณะเดียวกันก็ใส่ใจความรู้สึกของคนที่อยู่ข้างเคียง
ยอดยอดสำหรับพี่หมูน้องยกนะครับก็สุดท้ายนะฮะก็คือว่าให้ใช้สมอง ให้ในการอ่านสำหรับคนที่หลงคารมชิดแชทในอินเทอร์เน็ตนะฮะใช้สมองในการอ่านทุกตัวอักษรอย่างมีสติ
เรื่องอินเทอร์เน็ต
อย่าปล่อยให้การ เทคนิคในการใช้สมบัติสำนวนภาษาเนี่ยทำให้คุณ
ทำให้เราลุ่มหลง
ลุ่มหลงไปนะครับแล้วคุณก็จะเป็นคนที่มีความสุขกับการใช้เทคโนโลยีในการเข้าสู่โลกของอินเทอร์เน็ต เพื่อหาเพื่อนหาฝูงหาข้อมูลได้อย่างมีความสุขนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนพบใหม่วันพฤหัสบดีหน้ากับชูรักชูรสสวัสดีครับ